นะจ๊ะ ใส่ผักไปแล้วนะจ๊ะ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี นัวมาก นัวมากเลย น้ำน้อยไปหรือเปล่า นี่ค่ะ นัว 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 แกงขนุนใส่ขาหมู แกงไปส่งคุณลูก แกงไปให้สุดที่รักของคุณแม่ บ้านสวนโน่นนะคะ ถ้าแกงใหม่ๆ มันจะอร่อยนะคะ แกงเก่ามันจะไม่อร่อย แกงใหม่ๆ นัวมากเลย สองลูกเลยนะเนี่ย <laughs> ว้าว แซ่บ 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 แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์จริงๆ แซ่บแต่อย่าบอกใครเชียวนะคะ อร่อยในสามโลกเลยค่ะแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC คุณย่านะคะ ชอบทำกับข้าว นี่นะคะ ปิดไฟก่อน รอเย็นแป๊บก็ตักนะคะ ตักแล้วไปนะคะ ข้าวก็นึ่งแล้ว วันนี้คุณลูกอยู่บ้านนะคะเนาะ คุณลูกก็ทำงาน ขอให้คุณลูกรวยๆ ปังๆ แล้วแต่ลูกเนาะ ทำไม่หยุดขยายไปเรื่อยๆ นะ <laughs> ก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดิน ที่ช่วยให้คุณย่าได้เห็นความสำเร็จของลูก แล้วแม่หม่อนด้วยนะ มานอนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ คุณย่าออกไป อ้าว แม่มานอนอยู่หน้าบ้าน แม่หม่อน 80 กว่านะคะเนาะ คุณย่าก็จะได้เงินเดือนละนะคะ ก็จะให้คุณแม่หมดเลย ให้หม่อนหมดเลยนะคะ หม่อนจะได้ซื้อกินซื้อใช้สะดวกนะคะ ทุกวันขายของก็ให้เงินยูทูบออกก็ได้ให้แม่ เงินกิฟฟารีนออกก็ให้แม่นะคะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์นะคะ ขายของนะคะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะคะ ความสุขสบายนะคะ ต้องทำเราถึงจะได้นะคะ คุณย่านะคะ กว่าจะได้ที่ประจำที่ถนนคนเดินเชียงราย โอ้ย ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะคะ มันไม่ได้ง่าย กว่าจะได้เป็นที่ของเรานะคะ เป็นทำเลที่ขายของดีมาก ได้กลิ่นชะอมแล้วมาเลยนะคะ มันกลิ่นดีจริงๆ นะ ชะอม ใส่ผักนะคะ หอมๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความอร่อยมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ คุณย่าทำกับข้าว แกงขนุน แกงขนุนนะคะ ใส่ขาหมู สวัสดีค่ะ